เกาะเรียนไปยังตำบลนะคะสำเภาล่มค่ะและจุดที่เครนถล่มลงมาเป็นจุดคอสะพานตำบลสำเภาล่มนะคะและถล่มลงตรงริมตลิ่งค่ะขณะที่คนงานนะคะได้รับบาดเจ็บทั้ง สิบสาม คนเลยค่ะได้ถูกช่วยเหลือออกมานะคะแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะตอนนี้สูญหายอีกหนึ่งคนนะคะกำลังค้นหาค่ะนอกจากนี้ในเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นยังทำให้บ้านเรือนค่ะที่ติดเขตก่อสร้างพังเสียหายไปอีกสามหลังเลยค่ะรถยนต์อีกหนึ่งคันส่วนสาเหตุคาดว่าใช้เครนยกสิ่งของที่มีน้ำหนักเกินขนาดไปนะคะทางจังหวัดอยุธยาเองก็ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตอันตรายแล้วล่ะค่ะห้ามเข้าโดยจะอนุญาตนะคะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมช่างที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจได้เท่านั้นค่ะและในส่วนของคดีทางตำรวจเองก็ต้องรับทำเป็นคดีประมาทนะคะเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บอีกทั้งทางจังหวัดได้ประสานกรมทางหลวงล่ะค่ะที่เป็นผู้รับผิดชอบการก่อสร้างและใช้งบประมาณนะคะจะได้ตั้งคณะกรรมการที่ชำนาญการขึ้นมานะคะสอบข้อเท็จจริงถึงสาเหตุที่แท้จริงของเหตุเครนถล่มลงมาครั้งนี้ค่ะ
เอาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อที่